เพราะเหมือนว่าบัวเป็นเสาหลักของครอบครัวจะเจ็บจะป่วยเนี่ยไม่ได้เลยละค่ะ สุขภาพเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของบัวค่ะ ชื่อบัวนะคะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ ตัวบัวเองเนี่ยมีลูกสองคนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ต้องทั้งทำงานบริหารแล้วก็ดูแลลูกๆไปด้วย สุขภาพเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของบัวค่ะ เพราะเหมือนว่าบัวเป็นเสาหลักของครอบครัวจะเจ็บจะป่วยเนี่ยไม่ได้เลยละค่ะ อย่างพวก junk food เนี่ยบัวไม่กินเลยนะคะ บัวก็มักจะไปศึกษาดูว่าตอนนี้เทรนด์อาหารเสริมอะไรที่น่าสนใจ และบัวก็จะซื้อมากินค่ะ อย่างตอนนี้ที่บัวทานเป็นประจำเนี่ยก็คือโปรไบโอติกค่ะ บัวทานมาหลายตัวมากๆแล้ว แต่ก็มาจบที่ Holista Gold ค่ะ เขาเนี่ยได้รับการรับรองเยอะแยะมากมายรวมถึงได้รับรางวัลระดับโลกด้วยค่ะทำให้รู้สึกมั่นใจในแบรนด์นี้ค่ะ บัวชอบเขามากๆ เพราะว่ากินง่ายแล้วก็เห็นผลเร็วค่ะ ปกติแล้วเนี่ยบัวเป็นคนที่ขับถ่ายง่ายเป็นประจำทุกวันเลย แต่พอมากิน Holista Gold แล้วอะค่ะ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นไปอีกค่ะ มันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของบัวด้วยนะคะ บัวรู้สึกว่าบัวสดชื่นนอนหลับเต็มอิ่ม ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของ Holista Gold นะคะ ก็คือว่าเขาช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด รวมไปถึงลดไขมันส่วนเกินค่ะ เวลาที่เราอยากกินของหวานเนี่ยบัวก็มี Holista Gold เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้บัวกินได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดมากอะค่ะ ใครที่อยากกินโปรไบโอติกแต่ยังไม่เคยลอง Holista Gold ต้องลองทานให้ได้นะคะ บัวแนะนำเลยละค่ะ